A junkie like my auntie keeps selling my pop. New season, saint, but I'm not one. They
มีสาวงอนใครงอนนะ
I'm getting shine one.
หล่อเกินปุยมุ้ยโหหล่อแล้วนี่ดูขนตายาวมาก
I'm off the shit, came off
ขอสวยหน่อยขอสวยแล้วกันวันนี้
Driving like I used to valet park shit. I can't jeopardize my life, go hard on a bitch.
ไปไม่ได้ดูได้ช่องทางไหนบ้างพี่ฟ้าคิดว่าน่าจะมีไลฟ์ผ่านทาง YouTube ช่องแกลนทีวี อยากคุยอยากถามเรื่องอะไรนะทุกคนสามารถพิมพ์คุยได้เลยนะ feel เมาส์มอยแล้วกันเนาะมาให้หายคิดถึงสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะลงไลฟ์ไปอาบน้ำแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า สักแป๊บหนึ่ง น้ำแพมคิดถึงพี่ฟ้าสุดๆจริงหรอ พี่ฟ้าทำงานเหนื่อยไหมหนูทำงานเหนื่อยมาก ไม่มีใครทำงานแล้วไม่เหนื่อยเหนื่อยค่ะพี่ฟ้าก็เหนื่อยแต่ว่านอนพักแป๊บเดียวก็หาย พี่ฟ้ามาขายคอลลาเจนหน่อยสิโอ้ ขายจะไม่รู้จะขายยังไงแล้วนะ รู้อยู่แล้วว่าคอลลาเจนอิงฟ้าก็คือช่วยบำรุงกระดูกนะคะ ผมเล็บผิวแถมยังมีส่วนที่ทำให้เราแบบช่วยดีท็อกลำไส้ได้ด้วยมีโปรไบโอติกนะสั่งได้ ทุกคนสามารถไป F นะตามไลฟ์น้องๆได้เลย น้องๆคนไหนไลฟ์ใน Miss Grand หรือว่าจะเป็นตัวแทนเขาเรียกว่าคนที่ไลฟ์เดี๋ยวนี้มีบุคคลทั่วไปไลฟ์กันเยอะแยะเลยที่ไม่ใช่น้องๆ Miss Grand ไปไลฟ์ได้เลยนะคะไปช่วยเขาอุดหนุนไปช่วยเขาซื้อได้เลย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าขององค์กร Miss Grand แต่ละอย่างเซรั่มหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่ารวมถึง น้ำปลาร้าคอลลาเจนทุกคนไป F ช่วยอุดหนุนน้องๆได้เลยนะคะ
I got the gang, gang, gang. Hopping out the Bentley Mulsanne. Eliantte chain swing. I can make a bitch move chain. Got it in my pocket, loose change. I came from the bottom, I came from the mud, I came from the street. Always on where the silence I we sleep. And I pray my niggas watching over me. This came from the streets what it's supposed to be. I lost a lot of people that was close to me. Grabbed the door out the car like it's groceries. She said, why they seem to me like Jodeci?
Where is Gail? Sleep
Put my dick on the neck like a rosary.
with พี่ซัน
I got control of me. These niggas on.
on sofa.
Let's get straight to it. I got diamonds in the face.
คุณพูดว่าโคลัมเบียได้ไหมฉันรักคุณ Hi โคลัมเบีย เล่า1 ปีที่ผ่านมาได้ไหมโอ้ย
Hey, gang, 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 gang.
พี่ฟ้าว่ามันผ่านไปเร็วมากเร็วซะจนน่าใจหาย มันเหมือนมันจะผ่านไปช้านะ1 ปีแต่พี่ฟ้าบอกเลยเนาะ วันเวลาผ่านไปเร็ว มีความรู้สึกว่า หลายๆอย่างที่เราทำอ่ะ ไม่เสียดายเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองเต็มที่ตลอด1 ปี ที่ผ่านมาตั้งแต่ได้ มิสแกรนด์ แป๊บนึงนะฟ้ากำลังเบาเพลงแล้วโดนลิขสิทธิ์ ตั้งแต่ได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand มาทำเต็มที่ทุกอย่างเลยรู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาไม่เสียดายอะไรเลย ถือว่าเก่งมากๆแล้วก็ได้หลายๆอย่างได้ประสบการณ์ได้ความรู้ หลายอย่าง แล้วก็ดีใจที่ ได้เป็นหนึ่งในครอบครัว Miss Grand ดีใจที่ตัวเองตัดสินใจมาประกวด Miss Grand ในระยะเวลาช่วงอายุตัวเองที่ขอบคุณตัวเองที่ไม่กลัว กล้าที่จะมาประกวดนางงามทำให้ชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปในระดับหนึ่ง ดีใจที่ได้เจอครอบครัว Miss Grand ไม่ว่าจะเป็น ป๊าป๊าหม่ามีเทเลซ่าหรือว่าพี่ๆทีมงาน Miss Grand รวมถึงน้องๆ Miss Grand ทุกคน รู้สึกว่า มีบ้านหลังที่สอง ที่ อบอุ่นมากขึ้น ดีใจที่ได้เจอแฟนคลับ ดีใจที่ มีคนที่รักแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว มันเยอะอ่ะมันจะพูดยังไงหมดดี1 ปี สปอย EP 6หน่อยค่ะ ตายแน่ ตายแน่ ขอดูรูปข้างหลัง สนุกค่ะ ใครยังไม่ได้สมัคร member นะคะ Show Me Love ไปสมัครกันได้เลยนะคะ ทางช่อง Grand TV Member EP 6 ก็ยังทันนะคะ สามารถย้อนดูได้ตั้งแต่ EP 2 หรือ EP แรกเลยนะคะ เริ่มแบบเข้มข้นมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่รอ moment ในเรื่องของ ไปดู EP 6 แกตายแน่ ตอนแรกว่าจะลง spoil แต่ว่าไม่เอาดีกว่า อยากให้แบบว่ามัน special จริงๆ สำหรับ EP นี้นะคะ จะตายไหมคงไม่ตายหรอกแต่อาจจะฟิน มาอยากให้พูดคุยเรื่องอะไรอีก มี react สดไหม อยากให้ดู react ที่พี่ฟ้าถ่ายกันไว้ดีกว่า พี่ฟ้าปากแข็งจริงไหม ไม่จริง นิ่ม พี่ฟ้าร่างนี้ตกคนนอกด้อมได้เยอะจริงๆครับ ร่างไหน <laughs> ร่างไหนอ่ะที่เป็นอยู่เนี่ยหรอ เราสมัครแล้วเดือนนี้เราต้องสมัครใหม่ไหมคะ น่าจะค่ะ Love you too guys ชาลอตได้อยู่กับพี่ฟ้าไหมไม่ได้อยู่ครับ ไม่ได้อยู่อยู่แต่พี่ซัน เขาก็อยู่ที่เขาสิ ตัดเงินอัตโนมัติโอเค ช่วยบอกพี่ฟ้าได้นะเพราะบางทีพี่ฟ้าก็ไม่ค่อยรู้ <laughs> เขินเลยบางทีพี่ฟ้าก็ไม่ค่อยรู้ We love นะคะสู้ๆ thank you so much วันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยข้างในใช้ inner เยอะ ยิ่งอัดเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงก็ เหนื่อยนะคะ พุ่งตรง เพลียเลยวะเนี่ย ตอนแรกว่าจะออกไปหาป้าแดดไม่ไปละ ภาวนา อย่าโดนลิขสิทธิ์นะขอร้อง please ไม่รอดไม่รอดแน่ๆ รอบ แป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งชื่อแฟนคลับว่าอะไรคะก็มีครบหมดแล้วนะมี ฟิงค์หมามีแดงชิงชิง ปะปะปี ครบ เลขาอยู่ไหนอยู่คอนโดค่ะ เดี๋ยวน้องน่าจะขึ้นไลฟ์ป่ะลืมไปเลย น้องน่าจะไลฟ์ใน TikTok ไปช่วยอุดพูดชื่อแอปไม่ได้ไปช่วยอุดหนุน ไปช่วยอุดหนุนน้องหน่อยละกันนะคะ อุดหนุนกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ เฮ้ย ไลฟ์อยู่ <laughs> พี่ขอโทษเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์แล้ว พี่ขอโทษ Come to the Philippines. Yes, of course, maybe next year or last year. อุ๊ยฟ้าดาวอยู่ไหนอะคิดถึงจึง เป็นมูมูของพี่ฟ้าได้ไหมมูมู มูมู มูมูคืออะไร มูมูอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมขอมูมู ความหมายเดียวกันปะ ยังไม่หายคิดถึงเลย ไม่เชื่อหรอกขี้โม้ Come to India of course. พี่ซันนั่งแกะเงิน เงินตั้งแต่ รอบหมอลำสะสมมาถึงวันเกิด
หมอลำหมดแล้วนี่มันเกิดอย่างเดียว
ที่รักจ๋าจะบอกว่า <laughs> เวลาที่รักจะให้ ธนบัตรที่เป็นของขวัญ <laughs> พยายามอย่าแปะกาวอะไรที่มันแกะยากนะเพราะว่าขาดไปหลายใบแล้ว <laughs> สงสารพี่ซัน นั่งแกะแบบเปื่อยเลยแกะกันมาหลายวันละไม่หมดสักที แกะยากมากกาวเหนียวมาก
ว่า
นะจ๊ะ
แต่ฉันมีเรื่องจะบอกนะ
ว่า
ลูกเธอที่เป็นแดงอ่ะเขาชอบแกล้งน้อง
ทำไมอะ
ชอบแกล้งน้อง
แดงชอบแกล้งน้องแกล้งยังไง
ใช่ ชอบเอาตีนเหยียบขวดนมให้น้องกิน ได้ดูไหมได้ดูวิดีโอไหม
ชอบอะไรนะ
ได้มาถามสิแดงชอบแกล้งน้องเหรอถามสิ
แดงชอบแกล้งน้องเหรอ เสื้อสวยขอประมง มาเอาไปประมงสิ อย่าเพิ่งลงไลฟ์ยังไม่หายคิดถึง ได้สิ ไม่คิดถึงพี่สาวหรอกคิดถึงแต่ว่าเหนื่อยมากจริงๆทุกวันนี้เหนื่อยมาก เพลีย ตอนแรกถามคิดอยู่ว่าจะชวนพี่ซันไปแต่ว่า พี่ซันก็เหนื่อย คิดถึงดอลลี่ด้วยนะดอลลี่ แต่29เจอแน่29ไปไหน29อะไร29อะไร กูไม่น่าจะอยู่นะสาว29พี่ซันใส่ร้ายแดงรักน้องมากๆไม่จริงพี่ซันมั่ว
เรื่องจริง เด็กชอบแกล้งน้องเรื่องจริง ไม่ได้รักน้องไม่เท่ากันอย่ามามอง
ทำไมพี่ฟ้าไม่ถอดตรงหูข้างซ้ายนี้เหรอไม่อยากถอดแล้วกลัวกูเป็น คีลอยด์ค่ะ กลัว ถอดยากด้วยมาถอดให้ดิ เจอกันเชียงใหม่ครับได้เลยไปเจอกันเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะตีพี่สันละ ใช่29ไม่น่าว่างอะ ด้อมเปิดเมื่อไหร่คะโอ้โห7ด้อมแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว ล็อกรหัสแล้วเรียบร้อยนะคะใครที่จะกดออกจากด้อมก็ไม่สามารถจะเข้ามาได้แล้วนะคิดว่าน่าจะปิดแล้ว พอละ save live ได้ไหมจะเก็บมาดูย้อนหลังเวลาคิดถึงโอ้จริงหรอ แต่พี่ฟ้าไม่ได้ save live นานแล้วเนาะนานมากแล้ว แฟนงอนทำไงดีวิธีขอวิธีง้อหน่อย
อะไรอ่ะ
เวลาแฟนงอนทำไง
ก็งอนกลับงอนเพิ่ม
งอนกลับชิงงอนกลับ ไม่ ถ้าในมุมมองผู้หญิงนะพี่ฟ้าเป็นผู้หญิงนะ วิธีง้อที่สุดคือ
แฟนงอนทำไงดี
แม่น้องพีพีจริงเหรอ สวัสดีนะคะจริงเหรอ มีโอกาสจะกลับอุทัยบ้างไหมอาจจะค่ะ ต้องรอแบบว่าหลังถ่ายหนังเสร็จ ไม่อ่านอีกร้องไห้พิมพ์มาใหม่ได้ไหมสาว แกมีพิราบ ไม่ได้มีพิราบ แค่แบบเขินที่จะบอกว่า เอาจริงเวลาเรางอนเงี้ย เขาเรียกว่าการ skinship วิธีการง้อคือการ skinship ดีสุด ดึงมากอดเนี่ย ดึงมาหอม หรือดึง <laughs>
ทำให้ได้ก่อนค่ะ ค่อยบอกเขาค่ะ
หรือดึงมา
เข้าน้ำหรือยัง ฉี่ เกียวปอบลูกแม่
หลัง
อ่ะ
พอแล้วนี่ก็ให้กินโอ้โหอ้วนปักไม่ไหว รูปพี่ฟ้าเองอะข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่อ้วนลูกใช่ไหม
อ้าวจริงๆวิธีการง้อคนอะ skinship ดีสุด
พี่ฟ้าบอกว่าเกียวอ้วนมันไม่พอใจนะ
ก็เหมือนเธออ้วนน่ะแหละ
อ่ะ
<laughs>
ไม่โอเคเป็นอย่างนี้ไม่โอเคเกียว
สวัสดีคุณโบบีนะคะ Love you พี่ฟ้า Love you too guys
มาหาแม่
แล้วถ้าอยู่ไกลก็ไปหาไงคะ ไปหาสิ ไกลมากแค่ไหน Let's sing your favorite song. I like hip hop style. พี่ฟ้ามาไลฟ์บ่อยๆนะคิดถึงจริงหรอถ้าไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะก็จะมาไลฟ์บ่อยๆบางทีพี่ฟ้าแบบ หมด energy วันนี้ก็ยังโอเคได้อยู่ค่ะ แต่จะพยายามมาให้บ่อยๆนะ หน้าพี่ฟ้าเหมือนมิสแกรนด์เลย น้องสแน็คเหรอ ซินเชา มีโอกาสพาพี่ชี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม <laughs> เวลาว่างไม่เคยตรงกันเลยค่ะแล้วพี่ฟ้าทำงานทุกวันเลยเลิกดึกเกือบทุกวันนะคะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนเยอะๆได้เลยค่ะ พรุ่งนี้ลอเรียลตัวจริงมาหรือเปล่าไม่บอก จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละมั้ง มันดูเหมือนหนู act ปะ เหมือนหนูเก๊กปะ แต่จริงๆมันแค่เป็นมันแค่ไม่มี energy เฉยๆนะที่หนูนิ่งที่เห็นนิ่งๆขึ้นทุกวันเนี้ย
เธอเก๊กค่ะ
ไม่ใช่มันแค่ไม่มี energy บางทีฉันขี้เกียจยิ้มอะบางทีมันแบบ อย่างเงี้ย
เกียวยังไม่โอเคเลย
Do you know Blackpink? Yes, of course. โอ้อ่านไม่ทันตาลายแป๊บนึง ฟิลเตอร์หลุดง่ายเนาะ หนูมีความฝันอยากเป็นนางงามเหมือนพี่ฟ้าเลยสู้ๆนะคะ ยิ้มตลอดเวลาเดี๋ยวหาว่าบ้า จริงๆทุกคนบางครั้งอะมันจะมี moment ที่ มันเหนื่อยอะ <laughs> พี่แป้งสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นไงบ้าง เห็นมีอบรมน้องๆ บางครั้งมันเหนื่อยจนบางทีมันยิ้มไม่ออกเฉยๆมันจะเป็น feel เหนื่อยๆที่เห็นพี่ฟ้านั่งนิ่งๆอยู่หน้านิ่งๆอะคือว่าไม่ได้อะไรนะ บางทีมันแบบเหมือนกำลังชาร์จแบตตัวเองอยู่อะ มันทำให้เราเหมือนแบบนิ่งขึ้นมั้ง วันนี้แต่งหน้าสวย วันนี้แต่งหน้าเองครับ สวยปะ เปลี่ยนเพลงกลัวโดนมาก ผอมลงเยอะเลยจริงหรอ พี่ซันก็บอกหนูผอมลง บางทีเราก็เป็นค่ะ เป็นบ่อยเนาะ เศร้าแหละสาวงอน สาวไหน ฉันหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นสำหรับคุณในลาสเวกัส I hope so.
พี่ไฟกับพริบตาหนาวจริงเหรอ บางมากเลยนะ มันผสมขนตาจริงด้วยนี่ติดบางมาก กำลังฝึกเล่นลอเรียวอยู่ดีมากค่ะ ชอบเสียงเทน้ำได้ยินด้วยเหรอ <laughs> น้ำเปล่านะไม่มีอะไร ได้ยินด้วยเหรอ เพลงซีรีส์จะมี EP ไหนไม่น่าจะมี EP 6นี่แหละค่ะ คิ้วสวยมาก คิ้วจริงนะเนี่ย เหนื่อย เลย relax วิธีการ relax ของแต่ละคนไม่เหมือนกันไง อะ พี่ว่าเราจะไปอาบน้ำนอนแหละ ให้พี่ฟ้าทำคลิปเป็นแฟนพี่ชา1วัน ว่างไม่เคยตรงกันเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้ แต่4 ทุ่มพี่ฟ้าลงไลฟ์แล้ว อ่ะแล้วน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งไม่ได้หรอพี่ฟ้าเป็นคนกินน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งนะ จริงๆเอา เล่นไม่เป็นแล้วโดนเด็กด่าสะบัดเลยเชิด เชิด อยากเห็นเกี๊ยวเกี๊ยวหลับค่ะ ข้างหลังตัวจริงไหม เหมือนไหม พักผ่อนเยอะๆค่ะ วันนี้หลากหลายมูดหลากหลายอารมณ์มาก สารพัดเรื่องสารพัดสิ่งนะคะ ไม่ได้เล่นโซเชียลแป๊บเดียว ไม่ใช่แป๊บสิ ทำงานไม่ได้เล่นโซเชียลช่วงหนึ่งเข้ามาโอ้ หลายเรื่องหลายสิ่ง อยากเล่น ROV กับพี่ฟ้า อย่าเลย หนวดชัดมากจริงอ่ะ เพราะชีวิตคือชีวิต เอ็นดูแฟนคลับ inter fan ที่เขาก็ไม่รู้พี่ฟ้าพูดถึงเรื่องอะไรแต่เขาก็ยังดูพี่ฟ้านะหมายถึงว่า <laughs> อยู่ในไลฟ์ ทั้งนี้ก็ไม่รู้พี่ฟ้าพูดอะไรอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็นึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ออกไม่ได้ตั้งแต่ ประกวด MGI เสร็จกลับมาก็แทบจะไม่ได้ใช้ก็แทบจะ ลืมคำศัพท์ไปหมดแล้ว Can you smile? Love you พี่ฟ้า so much thank you. ทวิตคือเดือดมาก เอาเรื่องอะไรก่อนดีอะ รู้สึกวันนี้มันมี หลายเรื่องไหม หลายสิ่งจริง สังคมแต่ละแพลตฟอร์มโซเชียลอะมัน